ตัวต่ำนั <morning> ่นนง่แง่ติเกียอน่อี่ไหนมาคือไม่จริงจัคืองามปันตูะรากอมไหมนะครับกรอโอ้ยู้ย

ไม่ของหุ่นเหรอบัขง่นมันก็จะพลงนี่หููเดือขึ้นดูจกเด้อไปท่านไปฝุ่นดิบเวนี่เลีนมันขาหุ่นึกม้วนไหมคือแบมุนแล้วใช่ใชโช่